ปิพุทธมังคลักไทโยวาตโนธรรมติหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัทวานิโมขัง สุขังอธิขมยะนโรสปันโนมหากรุณโกณโทหิตายะ สัพพปานินางปุเรตวปรมิสัพพะปะโตวิตมัตตังเอเตนะสัจวัฒนะวัตโนเอวังหังวิชโยโหมิชยสุชมังคเรปะราชิตะปลังเกสีเสวัทวิโปคะเร ภิเสเกสัพพะพุทธนังคปโตปโมตติสุนัตังสุจสุยิทัง พระมจาริสุปทักขินังปทักขินังปทักขินังปทักขินานิกตวานลพันตเท ปทักขิเนภวะตุสัพพมรคันตุสัพพะธรรมานุภาเวนัสสสุธีภวันตุเมภวะตุสัพพมังรคันตุสัพพะธรรมานุภาเวนัสถานสุธีภวันตุเม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนยามณีนพระศรีสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาอคิทนังวรังคตังสิวลีจะมหาเทรังหังวันธามิทาติโยหังวันนิสัพพโสพุทธธรรมสังฆบูชิมินะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนยามณีนพระศรีสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาคิทนังวรังคตังสิวลีจะมหาเทรังอหังวันทามิทาติโยหังวันทามิสัพพโสพุทธธรรมสังฆบูชิมิ นะโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนยมณีนพระศรีสสุธรรมาพุทโธธัมโมสังโฆยะถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชากิทานังวรังคตังสิวลีจะมหาเทรังอหังวัฏมิทัตโยวัฏมิสัพพโส สัมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมจมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติพรหมจมหาเทวาภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิติภาวติ พุทธมาโอนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสาวิระอิชโยพุทธสะมณิมนาพุทธสะสวาโหมสัมปจิตฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามินาสังสิโมพรหมาจมหาเทวาสัพเพยัคขาปรายันติ พรหมาจมหาเทวาภิราภาภวันตุเมมหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเมมิติพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะวิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทโยพุทธสะมณิมนะพุทธสะสวะหมสัมปจิตฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ